ปลูกไว้ตรงไหน รีบตัดทิ้งเลยนะ 10 ต้นไม้อัปมงคล ไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน พาชีวิตตกต่ำอับโชคขัดลาภลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู 10 ต้นไม้อัปมงคล เตือนแล้วนะ อย่าปลูกในรั้วบ้านเด็ดขาด ในปัจจุบันนี้มีต้นไม้หลายชนิดที่ไม่ควรปลูกไว้ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าเป็นต้นไม้อัปมงคล เพราะถ้าหากปลูกแล้วจะนำมาแต่ความเดือดร้อน หรือความไม่สบายใจมาให้กับผู้อยู่อาศัย ซึ่งการปลูกต้นไม้ในบ้านกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน แต่จะเลือกต้นไม้มาปลูกในบ้านนั้น เราเองก็ต้องดูด้วยว่าควรปลูกต้นไม้ชนิดใดได้บ้าง โดยตามตำราความเชื่อที่โบราณได้สืบต่อกันมาบอกว่า มีต้นไม้หลายชนิดที่ไม่ควรปลูกไว้ในรั้วบ้าน เพราะถือเป็นต้นไม้อัปมงคล ซึ่งต้นไม้อัปมงคล ถ้านำมาปลูกแล้ว ก็จะนำแต่ความเดือดร้อน หรือความไม่สบายใจมาให้กับผู้อยู่อาศัย ซึ่งวันนี้ทางเราก็ได้รวบรวม 10 ต้นไม้อัปมงคล ที่ไม่ควรปลูกไว้ในบ้านมาฝากทุกท่านกันแล้วนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับต้นไม้ชนิดแรกเลยก็คือ ต้นปรงเป็นต้นไม้สายพันธุ์แรกที่บอกว่าไม่ควรปลูกไว้ในบ้านเลย เนื่องจากชื่อที่ฟังดูเหมือนการปลงชีวิต อีกทั้งยังมักนิยมใช้ใบนำไปประดับตกแต่งหีบศพ หรือทำพวงหรีดอีกด้วย จึงเหมือนกับว่านำความไม่เป็นมงคลเข้ามาในบ้านนั่นเอง แม้ว่าปัจจุบันต้นปรงจะถูกนำมาใช้ในการจัดสวนมากขึ้น เพราะลักษณะต้นมีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ แต่การใช้ต้นปรงในการจัดสวนนั้น ก็ไม่เหมาะกับพื้นที่สวนขนาดเล็ก หรือบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง เนื่องจากมีน้ำแหลม และดอกของต้นปรงก็มีกลิ่นแรง และอันตรายต่อระบบประสาทอีกด้วย 2. ต้นลั่นทม แค่ฟังชื่อแล้ว ก็คล้ายกับการได้รับความระทม จึงถูกจัดเป็นต้นไม้อัปมงคลทำให้คนโบราณไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้มีแต่เรื่องเศร้าใจ ซึ่งในปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นต้นลีลาวดีแทนแล้ว และด้วยรูปทรงที่สวยงาม และมีกลิ่นหอม จึงทำให้มีคนนิยมนำมาจัดสวน แต่ขณะเดียวกันก็ควรระวังด้วยนะ เพราะยางในทุกส่วนของต้นมีพิษเป็นกรด หากสัมผัสตามเนื้อตัว ก็จะมีอาการคัน ไปจนถึงบวมแดง อักเสบ โดยเฉพาะกับเด็ก และนอกจากนี้กิ่งของต้นลั่นทมยังมีความเปราะง่าย จึงเป็นอันตรายต่อเด็กที่คิดเล่นปีนป่ายต้นไม้ อาจตกลงมาบาดเจ็บได้นะครับ 3. ต้นเต่าร้าง มีความเชื่อว่าหากสามีภรรยาคู่ไหนปลูกต้นเต่าร้างไว้ในรั้วบ้าน หรือในรั้วเรือนหอแล้ว อาจจะทำให้มีเรื่องต้องเลิกรากัน รวมถึงหมอผีสมัยก่อน เขาจะใช้ใบเต่าร้าง เป็นส่วนประกอบสำคัญในพิธีทางไสยศาสตร์ทำให้ไม่เป็นมงคล แต่หากว่าจะนำต้นเต่าร้างไปใช้ในการจัดสวน ก็ควรระวังยางของต้นเต่าร้าง คืออย่าให้สัมผัสโดน เพราะจะทำให้เกิดผื่นแดง คัน หรืออาจทำให้ถึงขั้นตาบอดได้เลยนะ เรียกได้ว่าต้นไม้ชนิดนี้ไม่ดีทั้งชื่อและสรรพคุณของมันเลย 4. ว่านสี่ทิศ แม้ว่าถูกจัดเป็นไม้มงคลที่ใช้เสี่ยงทาย แต่ถ้าจะหามาปลูกประดับไว้ในบ้านก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะ นั่นเพราะพืชชนิดนี้มีพิษรุนแรงต่อสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะส่วนที่เป็นดอกของว่านสี่ทิศ หากพิษเข้าสู่ร่างกายของสัตว์เลี้ยงแล้ว อาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ปวดท้องอย่างหนัก สั่นไปทั้งตัว เบื่ออาหาร และเกิดภาวะน้ำลายหลั่งมากผิดปกติได้ 5. ต้นรัก ดูเหมือนคนชอบชื่อของต้นรักกันเยอะ เพราะดูเป็นมงคล แต่หารู้หรือไม่ว่า มีสิ่งที่ร้ายแอบแฝงอยู่ เพราะยางของต้นรักเป็นสิ่งที่อันตรายต่อผิวหนังคน คนเมื่อก่อนจึงป้องกันการที่จะเกิดอันตรายแก่คนในบ้าน ด้วยความเชื่อที่ว่า หากปลูกต้นรักไว้ในบ้าน จะทำให้คนในบ้านมีแต่ปัญหาเข้ามาให้วุ่นวายใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักทำให้ไม่สบายใจ มีเรื่องที่ต้องแก้จนหัวหมุน 6. ต้นยี่โถ เป็นไม้พุ่มทรงเตี้ยที่ดอกนั้นมีสีสันสวยงาม แต่ต้องระวังให้มากนะ เพราะว่าทุกส่วนของต้นยี่โถเต็มไปด้วยพิษร้ายแรง โดยเฉพาะพิษที่อยู่ในน้ำยางนั้น ส่งผลต่อการทำงานของระบบหัวใจ และระบบประสาท หากว่าเผลอกินเข้าไป จะทำให้เกิดอาการปวดหัว หัวใจเต้นช้า กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน หรือหัวใจหยุดเต้น จึงไม่ควรนำมาปลูกที่บ้าน จึงได้จัดเป็นไม้อัปมงคลนั่นเองนะครับ 7. ต้นฟิโลเดนดรอน ต้นไม้ชนิดนี้มีสารแคลเซียมออกซาเลตซึ่งมีองค์ประกอบที่เป็นพิษ แม้ว่าจะมีผลเพียงเล็กน้อยต่อมนุษย์ แต่ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้เช่นกัน โดยเฉพาะคนที่แพ้ง่าย แค่ไปสัมผัสเนื้อเยื่อ ก็อาจจะทำให้ผิวหนังเกิดการระคายเคือง มีรอยไหม้ เกิดอาการบวมแดงที่ปากและลิ้นได้นะครับ นอกจากนี้ยังเป็นพิษต่อสัตว์เลี้ยง อย่างสุนัขและแมว หากไปกัดแทะก็จะมีปัญหาในระบบการย่อยอาหาร อาจมีน้ำลายไหล ลิ้นบวม อาเจียน หายใจและกลืนลำบากด้วย 8. ต้นมะรุม มีความเชื่อว่า หากบ้านไหนมีต้นมะรุมอยู่ในบ้านแล้ว บ้านนั้นจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามารุมเร้าอยู่เสมอ ทำให้กลุ้มใจเดือดร้อน วุ่นวายกันไปทางบ้าน เพราะว่าชื่อของต้นมะรุม หากมีการลากเสียงยาวๆ จะเป็นคำว่ามารุม แต่ถ้ามองด้วยหลักความเป็นจริง เป็นเพราะขนาดของต้นมีขนาดใหญ่และสูงมาก อาจมีความเปราะบาง ถ้าโดนลมอาจจะตกใส่บ้านได้ และอาจนำพาให้คนในบ้านเจ็บตัวจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ 9. ต้นระกำ แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าไม่ดี ทำให้หดหู่ใจ เหมือนชอกช้ำระกำใจ ถ้าบ้านไหนนำต้นระกำมาปลูกไว้ในรั้วบ้าน อาจทำให้เจ้าของบ้านเกิดความไม่สบายใจ แถมต้นของมันมีหนามยาวและคมมากๆด้วย อาจทำให้เกิดอันตรายกับคนในบ้านได้นะ โดยเฉพาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กๆกำลังซุกซน นี่จะเป็นอันตรายมากเลยนะ จึงไม่ควรนิยมนำมาปลูกกัน และต้นไม้ชนิดที่ 10 นั่นก็คือ ต้นซ่อนกลิ่น มีอีกชื่อว่า ต้นซ่อนชู เป็นต้นไม้ที่ไม่มงคลตามชื่อ ซึ่งหากนำมาปลูกในบ้าน จะทำให้ความรักความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เกิดปัญหากันขึ้นได้นะครับ หากบ้านใดมีต้นไม้ทั้ง 10 ชนิดนี้ แนะนำให้ตัดทิ้งได้เลย หาต้นไม้มงคลมาปลูกจะดีกว่า ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ